สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทกลอนดีๆจากพี่คนดีกวีสมัครเล่นมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ให้ชื่อว่าอันประชาธิปไตยอาจให้โทษ อันประชาธิปไตยอาจให้โทษ ถ้าคนโหวตด้วยความเชื่อเหนือเหตุผล คนไม่ดีมีเชิงชั้นปลุกปั่นชน หลอกผู้คนให้สับสนจนตาฟาง คนแบ่งแยกพวกเองฆ่า ขู่อาฆาต แล้วแข่งกันกากบาทด้วยบาดหมาง ไม่รู้ดีถึงวิธีวิถีทาง เพียงเลือกข้างถือหางอวยด้วยอารมณ์ ไปเลือกตั้งกันทำไมยังไม่ทราบ ก็แกว่งดาบชวนทะเลาะหรือเหมาะสมใครคิดต่างพานเหม็นหน้าด่าระงม แต่เห็นไหมใครเกลียวกลมผสมกัน ได้ประโยชน์ร่วมสวมกอดสอดประสาน เรื่องบำนาญของสสไม่ขอหั่น เสี้ยนอำนาจปลุกปั่นราชให้ฟาดฟัน ไม่รู้ทันก็อยู่กันไปเช่นนี้ จะมีไหมที่เห็นพ้องต้องกันหมด คนที่อดร้องสบถถูกกดขี่ ถูกหรือผิดก็หมดสิทธิ์ไป4 ปี ไม่เข้าใจให้ดีๆอาจมีภัย ถ้าไม่เลือกคนเชี่ยวชาญชำนาญกิจ เพียงแต่คิดหมายปองลองของใหม่ บอกไม่ดีแค่4 ปีจะเป็นไร แล้วเมื่อไหร่ประเทศไทยจะเฟื่องฟู ผ่านหลายปีก็จะมีคนรุ่นใหม่ วนเวียนไปเข้ามาอวยว่าสวยหรู คนได้คิดอยากใช้ผิดให้เป็นครู แต่ถึงรู้และบอกไปมีใครฟัง